ค่ะสวัสดีค่ะเจอกันอีกแล้วค่ะกับรายการอีสานบ้านหมอลำได้ดิฉันจงอ่างค่ะนักซอดแจ้งหมอลำน้ำวิหกเมียหัวหน้านกโคสกร
อุ้ย มายางมาเลยนะ
มาหาหอยพี่น้องมา มานี่มื้อนี้มาหาหอยบัดนี้
อุ้ยอะไรก็ไม่รู้สึกกับปก
เอาไม่ยังบัดนี้
แม่หนูหาไม่เป็น
คันคายขาหมดแล
โอ้
เฮ้ย้
วดูสิ
ขาย
สุดหาหอยมาอีเป็ดเลย
อะไรก็ไม่รู้ที่ตมก็เป็นโอ๊ยเบิ่งในน่ะทดยองคอยเนี่ยจากหมดแล้วนี่
จะเป็นเราไทยตกป่องลาย
โอ้ยแม่มาคือกันแท้
นี่ผมหรือตอเฟียงนี่โอ๊ยคือกันให้
มาเก็บเอานี่มาเก็บเก็บไปเร็ว
สายสาย
เก็บอะไรบุ
นี่นี่ หา
ว้าย
มันดีๆหีสิออก นี่เก็บเก็บ
นี่บอก
เออนั่นละ
เอาหอยอะไรคือ
แม่หอยเน่า
มินีพาย
เหม็นหีมึงอะนะหอยเน่าหา
หอยเน่าหรือหีมึงเหม็นอีดอก
โอ้ยกูละเมื่อยน้ำสุดหาหอย
ว้ายหีเห็ดอดปอดอยู่
แม่หนูคาย
อุ้ยคันคายอะไรก็ไม่รู้
เกิบหนูดำเบิดแล้วโอ๊ยจากอะไรบุ
แต่อะไรบู
เป็ดเด้อ
ได้ผัวฝรั่งไปในกระพามากลนปูกลนหอย
เออ
เอานี่มาเก็บมาเก็บ นี่
โอ้เล็บจะดำจะให้เก็บยังไงดูเล็บนางงามสิ
มึงจะแดกเด้อ
แมสก็ไม่ใส่มา
เออ
มันนอก
แม่มึงจีลงทงหน้าผ้าใส่แมทอีขี่ขา
เอาโควิดแหม
อ้าว โควิดโควิด
มาเก็บอย่าเบ้าดัว
อ๋อ
เขามาลามโคใส่ทุ่งนานี่มันถ้าเกิดมันบิดขึ้นมาแล้วทำไงนี่โคนี่
นั่นเก็บเอา นี่
โอ้ยแต่มันไส้
เก็บเก็บ
เอาก็เป็นลูกบ่ดีแท้คือดาหอดแม่
เอา
เออ
ซุ่มผีนี่
ได้ผัว ได้ผัวฝรั่งขนาดนี้ซื้อนั่นซื้อนี้ซื้อปูม้าให้กินซื้อหอยอันนั้นให้หอยลายให้กินเนี่ยทำไมไม่กินมากินอย่างหอยเซอรี่กินแล้วเมานะเฮ้อ
ไปซื้อหาแม่งบอกหอยลายหอยกูก็มีหอยลายนั่น
ว้ายลายอยู่แล้วความแผนที่ประเทศไทยแหละหอยเมืองนั้น
โอ้ย มาขุดนี่นะเอาเอาเอามึงดูลองมึงดู
แม่ คอยถือพัดคอย
พูดเอียงวะ
ขุดไป
ยายคอยถือพัดคอยหนาวหนาวจะลองถือเบิ้ง
ไข่ขึ้นหนาวเถอะกูห้อนเดี๋ยวนี้นะ
หาหอยยังไงนี่หาโอ๊ยหาก็ไม่เป็นหรอก
ขุดไปขุดไป
ให้ถือไหนโอ๊ย
เออถืออาขุดไป
โอ๊ยอย่าเปลี่ยนโอ๊ยดำแล้ว
มันหายังไงนี่
ตายไปดิดังในเฟซค่ะกูสโพลงเฟซวิดีโอเลย
ขุดไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็เจอเอง
นั่นไงพอแล
อย่าเทลง้อีเป็ด
ว
หัว หอยมี
แม่
ขุดแม่นี่แม่นี่เคี้ยนี่มึงเห็นโตนบ่
นี่ระบาดนี้
เห็นบ่เห็นบ่เก็บเอาเก็บเอา
เล็บทำมาตั้งแพงนี่ฮะ
เก็บเอา
แม่หอยเน่า
อย่าดมมันบ่เน่าอะ
ไม่ไม่ใช่หอย